สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูมอเตอร์ อะไรคะช่าง
มอเตอร์สว่าน
มอเตอร์สว่านค่ะ
เป็นสว่านแท่น
มอเตอร์สว่านแท่นค่ะ นี่นะคะ เราจะดูตั้งแต่ตอนแกะกันเลย มีปัญหาอะไรคะมอเตอร์ตัวนี้
มันไม่มีกำลัง
อ๋อ มันหมุนแต่มันไม่มีกำลังนะคะ คือใช้งานไม่ได้อะค่ะ ลูกค้าก็เลยเอามาให้ช่างซ่อม ให้ช่างทองดูเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูสาเหตุกันค่ะ เกิดจากอะไรนี่ ถอดน็อต4ตัวค่ะ ออกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อย่า
ให้ช่างเช็คอาการดูก่อนเนาะว่าเป็นที่อะไร ลูกปืนนี่ค่ะ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมคะ ลูกปืนมัน เป็นไงคะช่าง มันแตกไหมหรือยังไง
ก็ เราก็จะมาดูสี ที่การต่อมันเนี่ยคือมันเป็นสีอะไรก็มองไม่เห็นแหละ ทีนี้ก็วัดเอาแล้วกัน มืดละ
เดี๋ยวช่างจะมาเช็คขดลวดนะคะ ว่าขดลวดขาดไหมใช่ไหมคะช่าง เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นรันนะครับ
อย่างนี้คือใช้ได้ใช่ไหมคะรัน
แรงดันเป็นรัน ส่วนนี้เป็นสตาร์ท ไม่ช็อตนะครับ แต่ว่า เสียง ก็ดูตาได้ ครับผม ก็ดูแล้วก็น่าจะเปลี่ยนหน้าทองขาวเปลี่ยนลูกปืน
อ๋อ ขดลวดยังไม่ไหม้นะคะ ใช้ได้ แต่ว่าช่างบอกว่าเป็นที่ลูกปืนค่ะ ลูกปืนแล้วก็หน้าทองขาวเนาะ หน้าทองขาวคือตรงไหนคะช่าง ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ช่างชี้เนาะ เนี่ยที่เราถ่าย ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ หน้าทองขาวคือตรงไหนคะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ เราก็เปลี่ยนลูกปืนสองข้างค่ะ แล้วก็หน้าทองขาว ค่ะเรามาทำการเปลี่ยนลูกปืนกันค่ะ ตอนนี้เราถอดหน้าทองขาวก่อนนะคะตัวหน้าทองขาวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะตัวนี้คือตัวเก่าท่านกำลังถอดออกนะนี่คือตัวใหม่ค่ะแล้วก็ลูกปืน ค่ะแต่เราจะถอดหน้าทองขาวตัวเก่าออกก่อนนะคะเพื่อจะใส่ตัวใหม่เข้าไปเนาะ หมุนช้าใช่ไหมพี่ นี่ค่ะ เนาะมอเตอร์ที่มันหมุนช้านะคะไม่มีกำลังเนาะนี่ค่ะเรามาดูวิธีซ่อมแล้วก็สาเหตุที่ทำให้มันหมุนช้ากันค่ะไปดูกันเลย นี่ค่ะนี่ค่ะใส่ของใหม่เข้าไปแล้ว เราจะมาดูการดูดลูกปืนออกนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนลูกปืนตัวใหม่เข้าไปเนาะตอนนี้เราดูดของเก่าออกก่อนค่ะไปดูกันเลย
แน่นนะแน่นมาก
ลูกปืนตัวนี้แน่นมากเลยนะคะธรรมดาเครื่องดูดตัวนี้มันก็จะดูดขึ้นได้ง่ายๆเลยค่ะแต่ตัวนี้เหมือนเป็นสนิมค่ะแต่ออกละ
ก็ตีช่วยนะ
เนี่ยค่ะใช้ค้อนตีช่วยนะถ้ามันแน่นนะคะเพราะว่าเราต้องทำให้มันสั่นสะเทือนก่อนเนาะคือให้มันดิ้นได้ก่อนค่ะแล้วเราก็ค่อยดูด ค่ะแต่ถ้าเป็นลูกปืนทั่วไปก็ง่ายๆค่ะมีตัวนี้ค่ะเหมือนมันขึ้นสนิมเนาะ
อืม อืม คืนใหม่
นี่ลูกปืนเก่าค่ะแล้วนี่ลูกปืนใหม่เดี๋ยวเราจะทำการใส่เข้าไป
นิดนึง
เดี๋ยวเราเอาจระบีก่อนเนาะ เราเพิ่มจระบีเข้าไปอีกค่ะเพื่อความ เพิ่มอายุการใช้งานเนาะ เราก็ตีลงไปเลยค่ะ ให้มันพอดีกับลูกปืนนะคะ ให้ได้ระดับเดิมนะคะ
เราก็ลูบสนิมออกมา
เราทำความสะอาดเนาะ รูดสนิมออกนะคะ ของเดิมมันเป็นสนิมเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ คือลูกปืนเราก็จะแปะเข้าไปตรงที่ลูกปืนนะคะ ประกบไปที่ลูกปืนเนาะ เป็นสนิมจากลูกปืนเก่าเนี่ยค่ะ
ทำการประกอบ
เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการประกอบเลย ไปดูกันเลย
มีสองเส้น มีสตาร์ทเส้นหนึ่ง มีไฟเส้นหนึ่ง
มีสตาร์ทเส้นหนึ่ง มีไฟเส้นหนึ่งนะคะ มีสายไฟ2เส้นนะคะ ที่ช่างกำลังใส่อยู่คืออะไรคะ
เป็นสายสตาร์ทกับสายไฟ
สายสตาร์ทกับสายไฟค่ะ นะ เราก็ใส่เข้ากับที่เดิมเขาอะค่ะ
แล้วก็ตีเข้าไปเลยนะ
เราก็ตีเข้าไปเลยนะคะ
มาดูฝั่งนี้ แล้วก็จัดระเบียบ
เราก็เอามือจัดระเบียบเข้าไปค่ะ ให้มันเข้าที่มันนะคะ ให้เหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ประกอบใส่ทุ่นลงไปเลยค่ะ
แล้วก็น็อตได้เลย
เอาน็อตเข้าไปเลยนะคะ ต้องประกอบเข้าที่เดิมนะคะ ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างมาตอบให้ค่ะ
อันนี้ขันได้เลยนะ ไม่หมุนตามเราก็หมุน ถ้าหมุนตามก็จับ
เนี่ยค่ะ นี่คือถ้าหัวน็อตมันหมุนตามนะคะ เราต้องใช้ไขควงฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวทีฝั่งหนึ่งนะคะ ต้องแน่นนะคะ
เทศบาลตำบลบางเสาธงขอเชิญร่วมงานโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ ประจำปี 2563 จังหวัด
เดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์กันนะคะ ตัวที่เราเปลี่ยนหน้าทองขาวเราก็เปลี่ยนลูกปืนเนาะ นี่จ้ะ ไปดูกันเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เรามีคลิปออกใหม่ทุกวันเลยนะคะ ฝากช่องเมียช่างพาทำ Channel ไว้ด้วยนะคะ หมุนแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวช่างจะปิด สกอตเทปให้ดูเนาะ เราจะได้เห็นเลยว่า ถ้าหมุนเนี่ยคือสกอตเทปก็จะวิ่งนี่ถูกไหม เห็นไหมคะ ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วส่งมอบงานให้ลูกค้าได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้พัฒนาผลงานดีๆ คลิปดีๆออกต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ